เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องอาจารย์หนู CZ นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืน CZ นะครับ CZ 75 COMPACT นะครับ ขนาดกระสุนขนาด 9มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า9คูณ19 Parabellum นะครับ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมปืน CZ 75 COMPACT ทำไมถึงสีนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นเหล็กนะครับ ซึ่งบางคนเขาบอกว่าเอาไปทำสีนะครับทำสี hard chrome นะครับ แต่น้องได้รื้อออกแล้วนะครับ ได้ทำการเอาประกับออก ตอนซื้อมาใหม่ ๆ มันก็เป็นสีนี้นะครับ ตอนได้รับมาใหม่ ๆ นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นสีดำนะครับ ไกด์หลอดตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ สี hard chrome นี่มันจะเป็นเลสนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ จะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ รุ่นนี้ก็ระบบการทำงานก็จะเป็นระบบ double single action นะครับ อันนี้น้องก็ได้เคลียร์ปืนแล้วนะครับ ถอดแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ค้างสไลด์นะครับ เพื่อให้ปลอดภัยนะครับ ในการรีวิวนะครับ ส่วนประกับด้ามนะครับ ประกับด้ามก็จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์ทั้งสองฝั่งนะครับ checker กันลื่นเขาจะไม่ให้มานะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ จะเรียบแบบนี้ ข้างหน้าก็จะเรียบจะไม่มีร่องนิ้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเรียบนะครับ lever tail ก็จะมีออกมานิดนึงนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาด compact นะครับ แต่ถ้าเป็น CZ พวก Shadow อะไรแบบนี้ก็จะเป็นขนาด full size นะครับ นี่ขนาด compact มันก็จะ grip ถนัดมือนะครับ เล็กนะครับ เล็กเอาไว้พกซ่อนสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบนี้เราต้องง้างนกก่อนถึงจะทำการ safe ได้นะครับทำการขึ้น safe ได้ safe เขาจะให้มาฝั่งเดียวฝั่งขวานะครับ เอาใจคนที่ถนัดฝั่งขวา เวลาเราดันขึ้นปุ๊บมันจะ safe ถ้าเราดันลงมาปุ๊บนะครับ มันถึงจะเหนี่ยวไกได้นะครับนี่นะครับ เหนี่ยวไกได้ เรายิงได้ทั้งซิงเกิลนะครับซิงเกิลเวลาเรายิงไปปุ๊บสไลด์ก็จะถอยหลังขึ้นลูกใหม่ไป มันก็จะเป็นระบบซิงเกิลถ้าเรายิง double เราก็ขึ้นลำไว้นะครับก่อนไปปฏิบัติหน้าที่เราก็ขึ้นลำเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ลดนกไว้ลดไว้ตำแหน่ง half cock ก็ได้นะครับ half cock ครึ่งหนึ่ง เวลาเราชักขึ้นมาปุ๊บเราก็ทำการ เหนียวได้เลยนะครับเหนียวเป็น double รุ่นนี้จะไม่มีรางไฟฉายนะครับหรือว่าราง Picatinny เอาไว้ใส่เลเซอร์นะครับเลเซอร์หรือว่าไฟฉาย ไกก็จะเป็น ไกบางนะครับรุ่นนี้มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นไกหนา รุ่น75 Compact นะครับ CZ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไกบางนะครับ ลำกล้องเขาก็จะไม่ยาวลำกล้องก็อยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะครับ 3.75 นิ้วนะครับ ปีผลิตก็ประมาณปี 2013 นะครับ 2013 ประมาณช่วงปี 56 นะครับ ประมาณ 56 57 ประมาณนี้นะครับถ้าผมนับไม่ผิดศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ แบบร่องบากตัวยูนะครับจะเป็นศูนย์แข็งเอาไว้เกี่ยวกับ เข็มขัดได้นะครับเวลาเราจะขึ้นรางเพลิงนะครับศูนย์ข้างหน้าก็จะแต้มเป็นจุดขาวนะครับ เวลาจัดศูนย์เราก็จัดศูนย์ไว้กึ่งกลางนะครับศูนย์หน้าไว้กึ่งกลางศูนย์หลังนะครับ ส่วนนุกสับก็จะบางๆนะครับก็จะมีลายกันลื่นมาให้เวลาเราง้างนุกนะครับแต่สปริงเขาจะแข็งมากนะครับเพราะว่าเป็นปืนใหม่นะครับสปริงแข็ง สปริงไกด์หลอดก็จะแข็งมากนะครับถ้าเราขึ้นถ้าเป็นผู้หญิงนี่ลำบากนะครับ ขนาดเป็นผู้ชายยังลำบากเลยนะขึ้นลำบาก เพราะว่าอาจารย์หนูก็ต้องมีแต่ CZ นะครับแต่ว่าก๊อกก็มีนะครับ อันนี้ เก็บไว้นะครับไม่อันนี้ไม่ได้ใช้ ส่วนแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนบรรจุ14นัดถ้าอีกรุ่นหนึ่งจะบรรจุ15นัดบวก1นัดในรังเพลิงรุ่นนี้จะบรรจุ14นัดนะครับ แล้วก็บวก1นัด ก็ว่าเป็น15นัดนะครับ เป็น15นัด ส่วนการขึ้นลำแบบนี้เราก็ต้องจับแบบนี้นะครับหรือไม่เราก็ง้างนกไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายนะครับให้เราก็จับคีบแบบนี้ก็ได้ เหนียวแล้วก็แข็งนะครับถ้าคีบแบบนี้ก็คีบได้แต่ระวังมันตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะกินมือนะครับ เนื้อเราจะเข้ามาตรงร่องนี้ ส่วนประเทศที่ผลิตก็ Made in Czech Republic นะครับ มันก็จะมีของ USA นะครับของเช็กนะครับ นี่ก็จะเขียน CZ75 Compact นะครับ เอาเขียนนะ CAL Caliber 9 Luger นะครับแล้วก็มีโลโก้ CZ ตรงนี้มันก็จะเป็นสนิมแล้วนะครับเป็นขึ้นสนิม จากประสบการณ์ที่เล่นปืนมานะครับผมว่าปืนนี้น่าจะทำสีใหม่ อันนี้เราซื้อมาจากร้านปืนนะครับสมัยนั้นก็ คือ บางคนก็ไม่มีความรู้นะครับไปเห็นแล้วก็ อยากได้นะครับแล้วก็ซื้อมา แต่พอเรามีความรู้แล้วเราก็จะเห็นนะครับ ถอดออกว่าเขาทำสีใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่หมดนะครับ แล้วก็เราก็มาดูปีที่เขานำเข้ามานะครับที่ตอกทะเบียนเรารู้เลยว่าปืน กระบอกนี้ทำการ ทำสีใหม่นะครับ แต่น่าจะเป็นปืนเก่า นะครับ
บอกว่า ของปืนเขาบอกว่าเป็นเลสเขาว่าเขาไม่รู้เขาไปรู้ปืน
บางคนก็ไม่รู้นะครับเจ้าของปืนแกก็ไม่รู้ แกนึกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ ปืนบอกนี้ โอเคนะครับ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็อยากมารีวิวให้ FC ได้รับชมนะครับ เพราะว่าห่างหายไปนานนะครับ ก็อัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับอัปเดตคลิปเรื่อยๆลูกกระสุนก็จะมีลูกซ้อมนะครับลูกซ้อมแล้วก็ลูกจริง ลูกกระสุนที่ใช้กับปืนนะครับ โอเคนะครับถ้าไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมค่อย ไปทำการทดสอบให้ดูนะครับ ส่วนการถอดนะครับการถอดก็เราก็ ใช้ไขควงนะครับไขควงแล้วก็ถอดสกรูออกถ้าจะให้ดีเราเปลี่ยนประกับใหม่นะครับ เปลี่ยนประกับใหม่ ประกับนี้เวลาตกระวังนะครับมันจะแตก ถ้าเราทำหล่นนี่มันจะแตกทันทีเลย ถ้าใส่เป็นไม้จะดีกว่า ถ้าใส่เป็นไม้จะดีกว่า อันนี้เราก็ขันสกรูออกนะครับ สกรูหายก็ตัวละ400-500อยู่นะครับ สกรูตัวนี้ บางคนก็เปลี่ยนเป็นสแตนเลสเพราะว่ามันจะได้ไม่เข้าสนิม นี่เราขันออก เอาเวลาเราทำความสะอาดแล้วก็ขันออก มันก็จะมีแหนบข้างใน แหนบเอาไว้ดันแมกกาซีนนะครับเวลาเราเสียบเข้าไป แมกกาซีนเขาอาจจะชุบมาเหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็นึกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ มันก็จะมีแผ่นนะครับแหนบรอง เวลาเราปลดมันก็จะวิ่งออกมา การถอดก็ถอดเหมือนกันนะครับถอดมันก็จะมีร่องตรงนี้ ง้างลุกมานะครับแล้วก็จับมาแบบนี้ แล้วก็จับแบบนี้ก็ได้แล้วก็ ค่อยกดตรงสลักนี่ลงนะครับ เรากดให้ตรง แล้วดัน แล้วก็ดึงออกนะครับ เราดึงสลักออก ปืนนี่จะฟิตมากปืนไม่ค่อยถอดนะครับปืนนี้ แล้วก็ถอดสลัก ดันไปข้างหน้าเหนียวไกนิดนึงให้สะพานไกตรงนี้นะครับมันลดตัวลง เราก็ถอดออกมา สปริงก็จะเป็นสปริงแหนบแบบนี้นะครับเป็นแหนบแบนๆนะครับอันนี้เป็นสปริงของรุ่น COMPACT หรือว่าพวก CZ ก็เหมือนกัน CZ พวก P10 นะครับ P10C ก็เหมือนกันนะครับสปริงก็จะเป็นแบบนี้ P10F ก็เป็นแบบนี้ ส่วนไกหลอดเขาจะให้มาเป็นแบบสแตนเลสนะครับ ลำกล้องก็จะสั้นๆนะครับ ลำกล้องก็จะทำสีมาเหมือนกันนะครับ เวลาใส่แล้วก็ใส่ย้อนกลับเข้าไป แล้วก็สวมเข้าไป สวมกลับเข้าไป สปริงนี่แข็งมากนะครับ มันดีดหายได้ เวลาเราถอดแล้วก็ระวังด้วย แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอาสลักมา แล้วก็ดูขีดนะครับ ดูขีดตรงนี้ ถ้าขีดตรงนี้เราตรงแล้วเราก็ใส่เข้าไป ดึงให้มันไหลลงไปก่อนปึ๊บ แข็งโป๊ก นี่ครับ ไกจะลึกหน่อยนะครับ เวลาเรา reset ก็จะคลายไกออกมานิด คลายออกมาไกลอยู่นะครับ มันจะหลายจังหวะ 2-3 จังหวะอยู่ แล้วก็ลั่น ไกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่านิ่ม ปืนนี้สามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานได้นะครับ ปืนรุ่นนี้ เป็นมรดกเก็บไว้ให้ลูกหลานได้นาน แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงโพลิเมอร์แบบนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ใช้งานมันจะกินตัวเองนะครับ มันจะกัดกร่อนไปเรื่อยๆ ต่อให้เราทำสีก็ทำสียาก เอารุ่นถ้าให้ตัดสินใจเอารุ่นที่มันเป็นเหล็กล้วนนะครับ เหล็กล้วนทั้งกระบอก ต่อให้มันมีน้ำหนักแต่ว่ามันก็ยังทนอยู่นะครับ โอเคนะครับ F ได้นะครับ โอเคครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ รักแล้วก็เคารพพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ผมครับ